ชุดนี้นะพี่
ขอต้อนรับสู่ร้านพี่บ่าวบาร์เบอร์ <laughs> โอ้วันนี้น้องบ่าว แหมมาตัดผมใช่ไหมวันนี้คอยแป๊บนะคอยแป๊บพี่บ่าวขอเวลานิดนึง แหมขอกวาดยาฮิตที่แหมมันเครอนี่มันเครอวันนี้ลูกค้าเยอะแรง
นี่ก็ตัดแล้วเนี่ย
พี่บ่าวตัดผมทั้งวันเลย มาเรามาคุยเรื่องเรากันดีวะ น้องบ่าวจะตัดผมทรงไร มองไปได้เลยนะจัดได้บันดาลใจได้ทุกสิ่ง หรือว่ายังไงดีส่งพี่บ่าวไหม คิดหนึ่งเอาไหม <laughs> รอนะไม่อยากตัดเหมือนพี่บ่าวเลยน้องบ่าว มองมาเลยเอาส่งไรตัดส่งหมอฮอก skinhead ส่งเป็ดส่งไก่อ๋อเอาส่งหล่อๆฮะเอา แล้วแต่พี่บ่าวเลยฮะโอ้ งั้นพี่บ่าวจัดให้พี่บ่าวมีทรงหนึ่งสุดๆส่งนี้พี่บ่าวตัดละล้อทุกคนนะ ปะตัดกันดีวะ แงดแงด เสร็จแล้วเสร็จแล้วน้องบ่าวไปเลยที โอ้ สุดสุดส่งนี้ แม่ล่อเป็นใครสักทีวะ
นวลก็แดงขึ้นทันที
แม่ส่งนี้คุณคุณไหมมันดาราคนหนึ่งอะที่ล่อสุดๆเลย เออ
ผมพี่บ่าวนี่นา
ผมว่าเหมือนพี่บ่าวนะครับเอ้ยเนี่ยตาถึงจังเลย <laughs> แซ่บ